ปัญหาปัจจุบันนี้ เขาเรียกว่ารถยนต์ที่เป็นเนี่ยระบบที่เป็นรุ่น มันเน้นเน้นขายในหลักที่เป็นหุ้นหุ้นที่อะไร ในหลายอย่างมันเป็นเนี่ย การตลาดที่เป็นหุ้นส่วน รถยนต์น้ำมันกับรถยนต์ที่เป็นเนี่ย ไฟฟ้าที่ผลิตมาใหม่ นี่คือหลักที่เป็นเนี่ย อีเหี้ยพวกนี้มันหาปุ่มหาเป้า อะไรคือปุ่ม ปุ่มที่มันเป็นระบบของเนี่ยการเงินที่เรียกว่าเป็นเนี่ยให้เขากู้ ให้เขาขายให้เขาสิ่งนี้เป็นเนี่ย เขาเรียก ไอ้ระบบไหนหน้าไหนหน้าไหนเนื้อหนาไหนหนาไหนหน้าไหนหน้าไอ้เหี้ยชาช่วยสัตว์ อะไรคือไหนหน้าอะไรคือไหนหน้าอะไรคือไหนหน้า ไอ้เหี้ยที่เป็นการค้า เขาเรียกหลักที่เป็นเอจีอาจีเอจีเอจีอาจีเอจีอุจิอันจี ไอ้สถุนไอ้เหี้ย เขาเรียกการกระทำที่เป็นเนี่ย ทุกอย่าง ทำให้รถเขามีปัญหาตอนนี้เป็นอะไรคืออะไรของแท้อะไรของปลอม ไอ้เหี้ยพวกนี้เป็นบริษัทที่ ผลิตอะไรขึ้นมาผลิตอะไรกับสิ่งที่เป็นอะไรของเงิน ของรถยนต์ในนั้นแต่มันไม่ใช่ของแท้อะไรคือของแท้ของปลอมมันไม่มีปัญหา แต่ปัญหาคือคนเขาเอาเอามาเป็นปัญหาที่เราเยอะเกินไปกับเราที่เป็นเนี่ย ระบบเป็นเนี่ย safe house อะไรคือลาก้าลาก้าที่เป็นเนี่ย ลาก้าเด็กที่เรียนจบมาเนี่ย อะไรคืออาชีพที่เด็กเขาอยากเป็นมากที่สุด เขาเป็นระบบเป็นช่างช่างอะไรช่างแม่งหมดแล้ว ช่างแม่งคืออะไร นั่นคืออยากมีงานทำทำในสิ่งที่ให้โลกอื่นเสียหาย เขาไม่เป็นปมเป็นพื้นที่ที่เป็นทางที่เป็นนี่ ต้องเปลี่ยนใหม่ต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนในหลักที่เป็นอีกโคตรชาติช่วยสัตว์ ไอ้เหี้ยอีกสันดานหมาไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าเราเป็นเนี่ย เรียนจบมาแต่สุดท้ายมาทำในสิ่งที่เป็นปัญหาของ สังคมมันคือสังคมใช่ไหม รถเลยเขามีมาตรฐานในหลักที่เป็นทางที่เป็น เขาสร้างมาเพื่อไม่ได้ให้ซ่อมแต่คนเขาเรียนเรียนหนังสือเนี่ย จนปัญญาจนไม่มีในสิ่งที่เป็นเนี่ย กู้เข้ามากู้เพื่อเรียนหนังสือเรียนจบปั๊บไม่มีงานทำจะทำยังไง อะไรที่เรียนจบมาไม่มีงานทำนี่คือระบบที่เป็น มันดำที่ไหนไหม ดำตรงที่มาตรฐานรถยนต์เนี่ยเขาดีขึ้นแต่สิ่งที่มันเป็นจุดยืนของคนที่เรียนจบช่าง เป็นช่างอะไรทำไมไม่รู้จักคำว่า modify อะไรคือ modify พัฒนาการในสิ่งที่เป็น เสริมในหลักที่เป็นคุณค่าของของสิ่งที่เป็นใน optic อะไร optic อะไรคือหลักที่เป็นผิดหรือถูก อยู่ในหลักมันผูกที่อะไรอ่ะผูกที่พันเหรอพันอะไร พันบาทไหมถ้าพันบาทนั่นคือยังอยู่ในมูลค่าของคนไทย ถ้าพันอะไรพันผัว พันเส้นพันสายพันในหลักที่เป็นถนนหนทางคืออะไร ความเป็นความตายที่ไหนไหม อยู่ดีก็พ่อแม่งไม่รู้จักในหลักที่เป็นความแตกต่างของชีวิตคืออะไร เฮียอย่าให้คนอื่นตายเพื่อได้เงินประกัน โคตรสถุนกับนี่เป็นแนวทางของเงินชีวิตประกันชีวิตคืออะไร ทำประกันชีวิตเอามันตายกูจะได้เงิน เฮียปัญญาอ่อนนี่ไอสัตว์อีปัญญาอ่อนไอ้เฮียไอ้เย็ดแม่งเฮีย บางอย่าง สิ่งที่เป็นการโปรโมทอะไรคือโปรโมทอะไรคืออะไรเป็นลัง ลังเบียร์อะไรคือลังเบียร์ลังน้ำดื่มลังน้ำดื่มนี่คือหลักที่เป็นกูไม่แค่ลังน้ำดื่มกูไม่ได้มีลังเบียร์เหี้ยมึงแดกเบียร์จนหัวลาน้ำแต่นี่คือน้ำเปล่าน้ำโซดาที่เป็นทางที่เป็นเนี่ย แล้วทีนี้หาว่ากูไอ้นี่เหี้ยมึงโคตรยอนเบียร์มึงแดกมึงก็แดกไปสิทำไมถึงมึงไอ้เหี้ย นั่นแหละคุณค่าของน้ำที่แตกต่างกันกับแนวเป็นการผลิตอะไรคือชีวิตมึงแดกเบียร์มึงกินลังนั่นชีวิตแหละแต่ทำไมถึงมึงคิดถึงในหลักเป็นคนอื่นเขาจะแดกได้เหมือนพวกมึงไง อะไรคือแนวทางอะไรคือเบียร์อะไรคือน้ำผึ้ง อะไรคือเบียร์บีบีที่เติบโตมาในทางที่เป็นเรพูบลิกเติบโตมาในทางที่เป็นความแตกต่างคืออะไร ใช่กูนี่คือเหี้ยเหี้ยกูคนเหี้ยอะไรกับหนักที่เป็นสายตาพวกมึงอะแต่ดูพวกมึงเนี่ยเหี้ยสะทุนอะไรคือมาตรฐาน สัตว์หมูป่า คือกับธรรมชาติมึงยังส่งเสริมให้คนนี่ฆ่าหมูป่าแดก ไอ้เหี้ยไม่ใช่เหี้ยไอ้สันทานไหนจะแม่งสัตว์เป็ดก็อยู่อย่างทรมานเนี่ยพื้นที่ก็กว้าง เนี่ย การรั้วปล่อยเขาออกมาพื้นที่คือพื้นที่เอากลัวกาจะไปแดก กาเนี่ยเขาเอาอะไรไปแดกเอาที่ลูกก็ลูกก็อยู่ในส่วนลูกอะไรคือตัวใหญ่ก็อยู่ในส่วนตัวใหญ่อะไรคือความรักอะไรคือแนวทางที่เป็นหลักๆที่อะไร ไอ้เหี้ยไอ้สถุนไอ้เป็นโคตรยาวในสัตว์ ไอ้เหี้ยเป็นตำรวจกูเป็นตำรวจกูเป็นอาที่เนี่ยตำรวจนี่ ไอ้สถุนไอ้เหี้ยกี่คนในครอบครัวนี้เก็บเงินประกันชีวิตกี่คนแล้วเก็บเนี่ยเป็น ใช่เขาเรียนจบไม่สูงงบพวกเนี่ยเอาพวกแม่งเขาขุดโคตรพอดแม่งไอ้สัตว์พวกเขาให้ตักดินอันนี้คือขุด ไอ้เหี้ยไอ้สถุนเงาขุดไอ้จอบกูไปไหนเอาไปหาพ่อมึงหาแม่ไอ้สัตว์เอาไปทำไมอ่ะอ๋อเอาอันนี้ไปไอ้เหี้ยไอ้ชาติช่วยสัตว์ อาชีพนายหน้าเนี่ยมึงขายคนเนี่ยขายในสิ่งที่เป็นขายอะไร ไอ้เหี้ยบักคุ้ยบักหมาชี้แม่งบักเสียมึงนี่คืออะไร เนี่ยนายหน้าขายที่ที่อะไรที่ของพี่มันเนี่ยพี่ที่เป็นอะไรอ๋อ ขายเพื่ออะไรทีนี้เขาก็จ้างทำงานเหมือนเดิมเนี่ยอะไรคือหลักที่เป็นทีนี้เป็นหลอกให้ท่านรองผู้ว่าอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย เขาเรียกว่าไงหลงเชื่อหลงหลงอะไรหลงหลงทำในสิ่งที่เป็นเขาแนะนำให้ทำแต่หมูป่ากูอยากกูอยากอุปถัมภ์เลี้ยงดูว่าทำไม ดูในขนาดหมูมันท้องเอาตัวอื่นไปเอาตัวนี้มาเอาตัวที่มันไม่ท้องไปฆ่าแดกไอ้เหี้ยไอ้สถุนทุย เหี้ยกูไม่ได้พูดตัวนี้เด้อแต่นี่คือหลักที่เป็นคนพ่อแม่มึงทำกันอย่างนี้เลยสัตว์ อะไรคือความเป็นคนเนี่ยคือสัตว์อะไรคือชีวิต หนูกลับมาจากเยอรมันมาทำงอกๆอย่างนี้อะไรคือชีวิตอะไรคือพัฒนาการอะไรคือความแตกต่างที่เรียกว่าเป็น พัฒนาการของความเป็นคนเนี่ย แต่ทำอย่างนี้นี่คือหลักที่เป็นอะไรคือลูกหลานก็มีเนี่ยทำไมไม่ให้เขา อยู่ในหลักอะไรคือเรียนรู้ในหลักอะไรคือชีวิต ชีวิตแบบไหนอยู่ด้วยกันไปจนวันตายคืออะไรยึดลิกผัวเพราะนี่คือควย แต่ชีวิตคืออะไรไหม ใจของใจเราตอนนี้ที่เป็นชีวิตอะ ใช่บางอย่างความผิดมันอยู่ที่อะไรอะ อยู่ที่การผลิตผลิตโดยที่สิ่งที่เป็นเป็นการผลิตที่ ไม่รู้จัก หรือไม่อาชีพการงานมึงเย็ดกันโดยที่ไม่รู้จักที่เป็นคุณค่าของความเป็นคนอ่ะ ถ้าพากันหนีพากันอยู่นู่นอยู่นี่อะไรคือพากันหนีไปไหน อะไรคือชีวิตอะไรคือความแตกต่างรู้ไหม เขาเรียกอะไรแท้หรืออะไรปลอมอ่ะมันทำในสิ่งที่เป็นทางของ รถที่มีปัญหามันต้องเอาเข้าอู่ไปซ่อมอะไรอู่ข้าวอู่น้ำแล้วคนที่เขาไม่มีอู่เหมือนพวกมึงอ่ะแต่เขาจะทำยังไง อยู่ในหลักเป็นปูเป็นควายให้มึงทำทำลายที่เป็นถนนหนทาง ทำให้เขาจนอยู่อยู่หลังจากเป็นอำพรางที่อะไรเป็นญาติอะไรคือญาติมารยาทหรือญาติไง อะไรพยาธิโอ้โหมึงตายเลยเอาเป็นพระ คำว่าฉันน่ะนี่คือหลักที่พระท่านฉันถ้าเราเนี่ยอะไรคือเป็นแม่เป็นพ่อเป็นลูกเป็นนี่ทุกอย่างตอนนี้ครับในหลักที่เป็นตัวตนที่ว่าความเคารพซึ่งกันและกัน อะไรก็เราอยากจะเป็นฉันเป็นคุณเป็นนู่นเป็นนี่ อะไรคือผู้มีพระคุณอะไรคือความแตกต่างที่มันอยู่ในหลักที่ศักดิ์ศัพท์นามที่เรียกว่าเป็นภาษาไทยอ่ะ อะไรคือสักสักเนี่ยอะไรคือสักที่เป็น S A K S A K อะไร S A K เขาเรียกเย็บผ้าเขาเรียกเย็บผ้าทางรายละเอียดที่อยู่ในหลักเป็นรายละเอียดหรือคือรายละเอียด ยิ่งทุกอย่างเนี่ย ทำในสิ่งที่ว่าให้รถเนี่ยระบบน้ำมันเนี่ยเสียหายตอนในหลักที่เป็นอะไรไม่มีอย่างนี้ นี่คือหลักที่เป็นเป็นจุดจุดที่อะไรไหมหนึ่งเชื้อเพลิง อะไรคือเชื้อเพลิงที่มันอยู่ในหลักที่เป็น เป้าล่อถ้าน้ำอะไรคือน้ำที่มันอยู่ในหลักของน้ำมันอะไรคือเชื้อเพลิง อะไรคือจุดที่มันเจริญกับในหลักที่เป็นทางที่เป็นรู้เท่าไม่ถึงการ นั่นคือการเดินทางที่อยู่ในหลักที่เป็นแนวทางที่เป็น ไม่คุ้นเคยอะไรคือไม่คุ้นเคยอะไรคือหลักที่มัน แม่งเอ้ยอะไรคือแม่งเอ้ย อะไรคือเมืองเลยเมืองอะไรคือเมืองเลย อะไรคือเมืองเมืองเลยที่เป็นทางที่เป็นทิศทางของพระอาทิตย์ที่เป็นสีอะไรล่ะ สีม่วงสีม่วงที่ทางของพระอาทิตย์ที่เป็นทางที่เป็นเนี่ย คนละทิศทางอะไรคือสีของท้องฟ้าที่มึงจะเรียนรู้ในหลักที่เป็นความแตกต่างของพื้นที่ เพราะบางอย่าง มึงมึงเชื่อไม่ได้คืออะไรไหม ระบบของอิเล็กทรอนิกส์อะไรคือเอเล็กอิเล็กเอเล็กอิเล็ก อี ซี card อะไรคือ E C card เอ อี อะไรคือ เอ อี อะไรคือ เอเปก บางอย่างมันโคตรลามปามกับในสิ่งการศึกษากับในสิ่งเป็นภูมิปัญญาที่ว่า ชีวิตคืออะไรอ่ะ ชีวิตคืออะไรชอช้างชีวิตคือช้างนี่คือชอช้างที่ตัวใหญ่ที่สุดที่ยังอยู่ในเราเป็นแผ่นดินเนี่ย แต่คนให้ความสำคัญเขาไหมกับสิ่งที่เป็นแนวทางที่ยังอยู่อ่ะ ไม่ หมูป่า เหมือนกับคนไหมเหมือนนี่คือหลักที่เป็นแนวทางที่เป็น อ๋อไม่อยากจะแดกอยากจะกินแต่รู้ไหมนั่นคือคุณค่าที่เราเป็นเนี่ย <laughs> อยู่ที่เครื่องปรุงเครื่องปรุงแต่งเครื่อง มึงไปถามดูดูดูประเทศที่เขาพัฒนาการเนี่ย อันนี้คือแนวทางที่เป็นความแตกต่างของ ชีวิตและคุณค่า บางคนเนี่ยอยู่ในหลักที่ว่าเป็นพุทธศาสนาทำไมเขาถึงอ้วน เพราะนี่คือระบบที่เป็นความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่อะไรคืออร่อยอะไรคือความอร่อยอะไรคือหลักทางที่เป็น ไม่มีปัญหาอะไรคือหลักความอุ่นตอนนี้หลักที่เป็นทางที่ ช่วงฤดูหนาวอะไรคือกอดกันแล้วมันเป็นสิ่งที่เป็น เขาหลักที่เป็น อบอุ่นความอบอุ่นที่อยู่ในหลักเป็นอะไรคือตาเด็กสมบูรณ์ตาเด็กสมบูรณ์คืออะไรไหม คือลูกคือเด็กคือทางที่เป็นมีชีวิตคือเติบโตในทางที่ถูกหรือผิด มันอยู่ในหลักที่เป็นเหมือนที่เขาเป็นยังไงกับในสิ่งที่เป็นอาชีพการงาน ถ้าไม่มีรถซ่อมถ้ารถเขามีมาตรฐานหมดคนที่เขามีอู่มีอะไรเขาอยู่ไม่ได้ ทำไมถึงไม่รู้จักอัปเกรดอะไรคืออัปเกรด เพิ่มเติมในสิ่งที่เป็นพัฒนาการเพิ่มในหลักที่เป็นมาตรฐานเพิ่มในสิ่งที่เป็นคุณค่าของ สิ่งนั้นๆแต่ตอนนี้คือลงในหลักที่เป็นรถที่เชื้อเพลิง ทำในสิ่งที่เป็นอะไรอะไรเขาผลิตอะไรขึ้นมาเสริม เขาเรียกว่าอะไรที่มีเนี่ยเขาจะไปสลับสับเปลี่ยนกับเนี่ยเป็นของแท้หรือของแท้หรือของปลอม ของแท้เขาขายที่ไหนรู้ไหม นู่นรถยนต์ที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์แต่ของปลอมเขายัดใส่อะไรยัดใส่ในหลักที่เป็นเชื้อเพลิงอะไรคือเชื้อเพลิง บางอย่างเชื้อเพลิงที่มันเป็นแนวทางที่เป็นคนที่เขาเสียหายนี่คือเราเติมน้ำใส่แค่นั้นน่ะ นั่นคือลิตรนี่คือปริมาณนี่คือด้านที่เป็นแน่ อะไรคือคุณค่าอะไรคือราคาอะไรคือสิ่งที่เป็นปัญหากับหุ้นส่วนอะไรคือหุ้นส่วน หุ้นหุ้นอะไรคือหุ้นหมาหรือเปล่า หุ้นหมาอะไรคือส่วนส่วนหมาสนั่นหมาไปเย็ดท่าหมาเนี่ย doggy style dog doggy doggy กิกี้กิกี้อะไรคือกิกี้กิกี้อยู่ในหลักเก่งแน่แก๊งของคาเมนไรเดอร์ที่เป็นกิกี้กิกี้อะไรคือกิกี้กิกี้ doggy style บางอย่างสิ่งเขาไม่ผิดนะแต่มันเป็นปัญหาที่ที่เป็น ใครเป็นคนทำใช่เขาพูดอะไรกิกี้กิกี้อะไรคือกีกับกีอะไรคือกากีกากีกิกี้กิกี้ คือกากีที่ไหนอะกากีที่เป็นอะไร ที่สถานีตำรวจหรือกากีที่อยู่ในหลักที่เป็นพื้นที่ที่เป็นสีไหนสีของ ธรรมชาติอะไรคือสีธรรมชาติกากีที่อยู่ในหลักธรรมชาติอะไรคือสีกากีที่อยู่ในสถานีตำรวจมันแตกต่างตรงนี้เป็นสถานีแบบไหนอะไรคือแนวทาง